Goedemiddag สวัสดีค่ะ ตอนเลิกงาน บรรยากาศครึ้มๆ เขาทดเวลาถอยหลัง ธรรมดานี่มันสิเป็น 5 โมงแลง บัดนี้เขาทดเวลาถอยหลังเป็น 4 โมง บัดนี้มันเลยมืดๆ สีมืดๆ จักหน่อยข้อยก็สิได้ปั่นจักรยานเลิกงาน มืดๆ จั่งซี้ล่ะ ก็สิได้ไต้ไฟ เปิดไฟใส่จักรยาน วันไหนที่อ้ายฝรั่งลางาน ว่าเฮ็ดงานนำกันกับเพิ่น แต่ว่าเพิ่นลาล่วงหน้าไว้แล้ว พฤหัสวันศุกร์ลาไว้ ข้อยก็ต้องไปโหนรถไฟ แล้วก็ปั่นจักรยานต่อ ก็สิเปียกปอน บรรยากาศนะคะ ใบไม้เปลี่ยนสี ต้องไปป่า ไปในป่ามันก็สิงาม แต่ว่าไปป่ามันก็หนาว บ่มีเวลาไปเฮ็ดงาน เก็บเวลา เก็บชั่วโมง พยายามสิบ่ลาหยุด บ่จำเป็นสิบ่ลา สิมาทำ ทำ ทำเอาชั่วโมง ทำโอก็เอาชั่วโมง นี่คือทางด่วนของเรานะคะ ทางด่วน ด่วนอีหลีอีหลอ รถก็บ่ค่อยหลาย เพราะว่าที่นี่นะเขาตรวจสุขภาพรถทุกปีเนาะ ตรวจอีหลีเด้ ตรวจแล้วก็ต้องเปลี่ยนยาง บ่ล้อหน้าก็ล้อหลัง เปลี่ยนออก ตรวจทุกอย่าง ตรวจจนกว่าที่มันจะปลอดภัย เขาจึงค่อยสิให้ตรวจสอบคุณภาพให้แล่นได้นะ สัญญาปีต่อปีจั่งซี้นะ ถ้าบ่ผ่านก็คือต้องซ่อม ซ่อมนั่นซ่อมนี่เด้อ เขาก็สิบอก ช่างเขาก็สิบอก โอ้ย ข้อยจะได้ไปหาซื้อไฟฉายใส่หัว ไฟฉายใส่หัวมันพัง มันฮ้างแล้ว ใช้งานไม่ได้ มันมืด มืดไว ทดเวลา โอ้ย เมื่อย เฮ็ดงานก็เมื่อย เพราะว่าข้อยไปทำโอมาวันอาทิตย์ เฮ็ดมื้อวานเนี่ย เฮ็ดโอ เฮ็ดโอ แต่ว่าได้พักวันเสาร์ ทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์ พักวันเสาร์ แล้วก็วันอาทิตย์ก็เฮ็ดโอ มื้อนี้ก็ทำไป ทำจนไปฮอดมื้อวัน ถ้าวันอาทิตย์มีโออีกก็สิไปเฮ็ดอีก เฮ็ดเอาอันชั่วโมง เฮ็ดเอาเวลานะ เก็บเวลาไว้ไปเที่ยว บ่เอาเงิน เอาเวลาแทน เวลาน่ะก็จั่งค่อยจ่ายนำ เวลาเราหยุดจั่งค่อยเอาจ่าย จ่ายเป็นเงินเดือนนำก้น เข้าเขตเมืองของข้อยอยู่แล้วนะคะ นี่แหละ ไปทำงานต่างอำเภอ ขับรถก็ประมาณ 25 นาทีฮอด 25 นาที 19 กิโล บางเทื่อก็ 20 กว่านาทีก็ฮอด ขึ้นทางด่วนไปแป๊บเดียว นี่มันช้านำทางบ่ด่วน ออกทางบ่ด่วนมาแล้วมันก็สิเป็นงอๆ แง่งๆ เป็นอิหยัง มีไฟเขียว